ดีญาติธรรมทุกท่านครับ ในวันนี้นะฮะก็เป็นการเดินทางนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมที่ผ่านมานะครับโดยมีคุณพี่ต่องนะครับได้อาสาเป็นสารถีนะครับนำพาสามเณรพราหมณ์พร้อมครอบครัวนะครับเดินทางจากอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับมุ่งหน้าสู่บ้านโพนสวรรค์นะครับผมจังหวัดนครพนมนะครับ ในการเดินทางนะครับก็เริ่มต้นเก้านาฬิกานะครับผม จนถึงอำเภอโพนสวรรค์นะนครพนมนะครับผมก็เวลาประมาณสามนาฬิกานะครับหรือตีสามนะครับผมเมื่อถึงแล้วนะครับพวกเราก็ได้เข้าพักพักส่งนะครับของท่านครูบาไก่นะครับ และช่วงเช้าเราก็ได้รับประทานอาหารง่ายๆนะครับทำกันเองนะครับพอช่วงบ่ายนะครับเราก็ได้เดินทางไป กราบหลวงตาบุญชื่นนะครับผม ก่อนถึงหลวงตาบุญชื่นนั้นพวกเรานั้นได้แวะไปเยี่ยมเยียนนะฮะพ่ออ๊อดนะครับ ซึ่งอ่าพอถึงตอนนั้นเราก็ได้นึกเมนูนะครับว่าอยากทานส้มตำนะครับผมพ่ออ๊อดนะฮะก็ยินดีมากๆเลยนะฮะที่ให้เรานี่ได้ดูเก็บมะละกอนะครับแล้วก็ พริกนะฮะแล้วก็พืชผักสวนครัวนะฮะได้เลยตามสบายเลยนะครับผม พอถึงนะครับสามเณรพราหมณ์นั้นก็เดินดิ่งนะฮะตรงไปที่น้องควายเลยนะครับแล้วก็ไป ทักทายน้องควายนะครับ น้องควายก็น่ารักมากๆเลยนะฮะ น้องควายตัวเล็กนั้นตอนแรกนะฮะที่ไปถึงก็อยู่ในบ่อน้ำนะครับพอ น้องเณรพราหมณ์เนี่ยไปถึงก็ได้เดินขึ้นมาหาน้องเณรนะฮะแล้วก็ขึ้นมาทักทายนะครับผม ก็เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะครับ
น้องควายเดินไปหาน้องเนนเลยขึ้นมาจากน้ำ น่ารักจัง น้องควายเดินขึ้นมาหาน้องเนนนะครับบนบกจากในน้ำขึ้นมาบนบกเลย <laughs> นี่ครับ กี่น้องควายนอนอยู่ข้างล่าง เดินขึ้นมา จ้ะ ไงพี่หูยพริกงามมาก นี่ครับ <laughs> มาใส่พ่ออ๊อดโอ้ยพริกได้พริกได้มะละกอนะเดี๋ยวไปตำส้มกัน อืมแจ๋วจริง
ไม่ใช่น่าเบื่อควายอ่ะ ทำอะไรไม่ได้หรอกน่าเบื่อ
อืม ไม่ต้องไม่เลยเข้าไปผ้าขาวผ้าขาวลูก
ไปเดินแล้วไปดูปลา
ระวังนะ
ป้าก็
จ้านี่ ไอ้ส้มก็ได้มะละกอมาสองลูกครับได้เลยได้อิ่ม เออหุบเอาอันไหนตัวไหนตัวไหนที่ยังไม่หุบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตรงนี้ ตรงใบสีชมพูอ่ะ ในในในตรงนี้ตรงใบสีชมพู
ตึง
ข้างล่างบอกข้างล่างอีก มันใหญ่เลยนะ
ต้นนางอายหรือไมไมอ่าต้นมายาลาบนะฮะ มายาลาบเด็กๆก็จะ เดี๋ยวเจอน้องหมาก็เล่นน้องหมาอีก อ่าจะมาเล่นไปหาพี่ควายหาน้องควายไป หาน้องควาย
อ่าก็คลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นการที่อ่าสามเณรพราหมณ์นะครับจะเดินทางไปหา อ่ากราบนมัสการครับหลวงตาบุญชื่นนะครับผมที่โรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนานะครับผมก็ขอเชิญทุกๆท่านนะครับเข้ามารับชมในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ